สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับอ่าช็อตเด็ดในชุดเช้านี้ แนวต้องใช้คำว่าพระสวยเลยนะพี่นะนะครับนะไม่ใช่พระธรรมดาทั่วๆไปแน่นอนนะครับนะดูเด็ดเผ็ดมันอีกเช่นเคย ราคาเริ่มต้นสามร้อยบาทนะครับเขย่าใจอีกเช่นเคยพี่นะในยามเช้าของเรา วันนี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับนะฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับรายการแรก สำหรับรายการแรกในชุดเช้านี้นะครับองค์นี้เลยพี่นะครับเป็นพระคล้ายๆวัดพลับนะครับเนื้อเดียววัดพลับเลยแต่เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยโอ้โหเม็ดนี้น่ารักจริงพี่ดูดิ พระแท้ๆแต่บางทีเราก็อย่างว่านะพี่นะเราไม่รู้ที่ นะครับไม่รู้ที่แต่พระเก่าแน่นอนพี่เก่าประมาณแบบยุคเดียววัดพลับเลยนะดูเนื้อเนี่ย เอาสามร้อย แบ่งเลยพี่เช้าเช้าเอาไปเลยพี่เนี่ยครับแบ่งการศึกษาสามร้อยบาท นะครับองค์นี้พี่เนี่ยครับโอ้โหหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ครับพี่เนี่ยครับเป็นรูปหล่อโบราณ เนี่ยหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์นะพี่นะดูเนื้อได้เลยในไงไหม นะครับนี่หลวงปู่เทียมนะนะครับโอ้โหพี่พระดูง่ายๆได้เช้าเช้าด้วยเนี่ยเออดูง่ายๆได้เช้าเช้าได้ราคาเบาๆแบ่งปันกันบูชาครับพี่นะครับได้พุทธคุณแน่นอนพระแบบนี้นะสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็น เอ๊ะจริงๆอะคล้ายๆแบบ เอ่อวัดอะไรดีวะพี่เนี่ยวัดอะวัดวัดวัดรังสีเหรอคล้ายๆไหมดูดิแล้วทองนี่ทั่วทั้งองค์พระนะ เนี่ย เห็นไหมทองทั่วทั้งองค์พระนะ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทอ่าองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระชัยนะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยเป็น จริงๆเป็นเหมือนของพระครูสอนไม่พระครูสอนก็ท่านเจ้ามาพี่รอยแต่งตะไบไหมรอยหล่อโบราณรอยตกแต่งตะไบนะครับร่องรอยการหล่อโบราณและร่องรอยการตกแต่งตะไบ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทอันนี้จะเป็นวัดนางสาวนะครับเออคล้ายๆแล้วนะเป็นในทางในทางโซนนั้นนะนะครับพี่พี่อยากขึ้นพายเงินนะไปในทิศทางโซนนั้นนะนะครับ โอ้โหดูดิเห็นไหมร่องรอยการหล่อนะครับรอยเหนอะเอาสามร้อย นี่ผมสามร้อยให้รัวๆเลยพี่เห็นไหมพระดีๆแบบเนี้ยราคาสามร้อยนี้ไม่มีแล้วนะนะผมบอกคำเดียวเลยไม่มีแล้วนะอันนี้เป็นรูปใบโพครับพี่นะครับด้านหลังเขาเขียนว่าเนี่ยหนึ่งเจ็ดอ่ะปีหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นของที่ไหนอ่ะใครรู้หรือดูเป็นนะพี่นะเช้านี้เป็นพระลึกลับซะส่วนมาก เอาไปสามร้อยบาทนะครับแต่เป็นพระแท้ๆแลดูง่ายๆแบบนี้พี่มันก็น่าบูชานะครับถ้าพูดถึงว่าเออเราไว้บูชานะครับไม่ต้องไปเดินหาพี่นะพระลึกๆแบบนี้พี่นะได้จากในบ้านแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะนะองค์นี้จะเป็นพระปิตาหลวงพ่อเดิม นะครับเป็นในส่วนของพระปิตาที่ใช้ว่าสองหน้า แล้วเนื้อเมกะพัดนะสองหน้าสามร้อยบาท นะครับเมกะพัดสองหน้าไปสามร้อยไหม นี่วัดเกตนอกพิมพ์เนี่ยแขนหักศอกเนี่ย ดูการกดเดี๋ยวร้อยเหนอะที่พื้นนะครับดูร่องรอยในการกดดูรอยเหนอะที่พื้นนะครับแล้วดูหู เห็นไหมหูนี่ตั้งฉากเลยไหม สวยนะ แล้วดูเนี่ยขอบเห็นไหมเขาเรียกว่าขอบเอ่อขอบกระดาษทรายพี่ สวยเดิมธรรมชาติ องค์นี้เอา เอาไปสามร้อย นอกพิมพ์นะครับนอกพิมพ์แต่ไม่นอกใจนะครับโอ้โหราคาสามร้อยบาทแต่พี่นัทในช่วงเช้าอ่ะพี่นะครับองค์นี้ผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยไหมเนี่ยเป็นเป็นนางพี่นะดูรอยตัดเห็นไหม เนี่ย อ่าพี่ดูรอยตัดเด แล้วส่วนตัวผมดูเป็นเป็นหลวงพ่อกลวยนะ เอาผงน้ำมันด้วยพี่ สามร้อย นี่เป็นไงพ่อกลวยขายในราคาเบาหวิวแน่พี่จ๋าพ่อกลวยขายในราคาเบาหวิวนะครับนะแบ่งเหมือนแบบเป็นราคาแบ่งจริงๆกันแหละ แล้วก็นี้น่าจะเป็นของเอาจริงๆอันนี้เป็นของพิจิตรนะพระแท้แลดูง่ายๆพี่นะครับเป็นปลกพิจิตรเนื้อชินเขียวเนี่ย ชินเขียวเหนียวสุดๆเนี่ยพี่พี่ชินเขียวนี่เหนียวสุดๆนะ เอา สามร้อยบาทนะครับชินเขียวเหนียวสุดๆเอาไปอีกสามร้อยนะครับเขย่าใจไปในช่วงเช้าๆพี่นะครับนะไหนแบ่งได้เราแบ่งปันกันนะครับนะไหนแบ่งได้เราแบ่งปันกันนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นเม็ดของปู่สุขไหมไม่ปู่สุขกับวัดท้ายตลาดเนี่ยดูดิ แล้วน่าจะเป็นวัดท้ายตลาดนะดูดิเนี่ย ปกวัดท้ายตลาดไหมโอ้ยปู่สุขแน่นอนพี่ดูดิ อันนี้แน่นอนเลยนี่รอยจานนี่อ๋อพี่เอ้ยนะครับนะราคานี้นะสามร้อย พี่สามร้อยนะครับไม่ได้สามพันนะสามร้อยเช้าเช้าไป ได้มาเช้าจัดให้ดิแล้วทางเราไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับแล้วก็องค์นี้พี่รีราไม่ขนุน เนื้อนี่แบบปึ๊กปักเลยพี่เลี่ยมกรอบโบราณมาเลยนะ เอาไปอีกสามร้อยนะครับนะเป็นไงราคาเขย่าไหมวันนี้นะครับอ่ารูดไปเลยพี่นะเออรูดรูดกันไปเลยพี่นะครับนี่หลวงพ่อเขียนเนี่ยหล่อโบราณแบบนี้พี่ยังไงก็ดูง่ายนะครับนี่หลวงพ่อเขียนนะดูรอยหล่อดูกระแสเนื้อทองเหลืองนะดูร่องรอยในการหล่อและดูกระแสเนื้อทองเหลืองนะครับสามร้อยพี่สิพี่นะครับอ่ารออะไรอยู่อ่ะสามร้อยรัวๆไปนะครับอันนี้สายใต้นะนี่ เอ่อหลวงพ่อวันนะครับนะเอ่อมนโสเนี่ยนะอ่าหลวงพ่อวันมนโสเนี่ยพี่นะครับอันนี้จะเป็นจังหวัดตรัง จังหวัดตรังเอาอีกสามร้อย นะครับก้นวงเดือนด้วยนะครับรูปหล่อปั๊มสามร้อยบาทนะครับเป็นแบบจริงๆพระแท้ๆนะพี่นะแต่มาแบ่งปันให้นะครับนะเลยหลวงพ่อศรีสวรรค์เนี่ย นะครับเหรียญหลวงพ่อศรีสวรรค์พี่นะหลวงปู่สุขร่วมเสกสองสี่หกศูนย์ ใช่ไหมอาจจะจำปีเพื่อคาดเคลื่อนหรือเปล่าผมว่าน่าจะประมาณปีหกศูนย์นะ เนื้อสวยมากนะครับเหรียญนะดูดิ เนี่ยพี่เหรียญมันโกหกกันไม่ได้นะครับนะเนื้อพระที่ส่องอยู่เนี่ยนะครับนั่นโกหกกันไม่ได้เอาไปสามร้อยบาทนะครับนี่สามร้อยแบบ ใส่กันให้แหลกแจกสะบัดเลยพี่สามร้อยเนี่ยนี่ไม้ป้ายปูนเนี่ยนะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาเนี่ย เน้นดูง่าย อ่าเน้นดูง่ายสบายตาเห็นไหมดูกระแสโลหะดิพี่นะกระแสเดียวกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลยเนี่ยโอ้โหดูความเก่าได้เลยพี่ นี่ครับพี่พี่อยาดูความเก่าได้เลยพี่เอาไป สามร้อยบาทนี่ครับนี่เป็นไงเอออีกสามร้อยนี่ครับองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อพรหม เนื้อตะกั่วครับพี่นี่ครับปีหนึ่งหกนะ อ่าเตารีดหลังหนังสือเนี่ยหลังที่เป็นหลังยันนะพี่นะบอกหลังหนังสือเป็นปู่ทวดเลยนะครับ นี่สวย สามร้อยบาทนะครับไม่ต้องไปหยุดยั้งนะครับนะราคานี้เราก็ไหลไปเลยนะครับโอ้โหนี่สวยนี่ก็สวยเดิมเนี่ย เนี่ยดูเนื้อเนี่ยดูเม็ดผดเนี่ย หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเหรียญ กันภัย โอ้โห เจาะปิ้นเนี่ยเจาะธรรมชาติ นะมองกันออกอยู่แล้วเอาไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทหลวงปู่ยิ้มครับพี่นะครับพิมพ์อุ้มท้อง นะครับพี่หลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้อง เอาจัดไปไหมสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ได้สวยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระหูยาน เห็นไหมพระหูยานลพบุรี หูยานเอาไปอีกสามร้อยบาท นะครับพระหูยานนี่พี่นะนี่ หูยานไปอีกสามร้อยนะครับเช้าเช้าพี่เช้าเช้านี่ผมใส่ให้แบบเขาน่าใส่แบบแบ่งปันกันไปเลยเนี่ยพี่นะครับเออใส่กันแบบแบ่งปันกันไปเลยพี่ แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นนี่หลวงปู่อิ่มต่อเนื่องเลย อันนี้เป็นช้างของหลวงปู่อิ่มเลยนะครับแม้เหลืองอมเขียว นะครับพี่เหลืองอมเขียวดูง่าย อืมดูง่ายและได้เดิมพี่ อือ สวยจริง นะพี่จ๋าสวยจริง ช้างหลวงปู่อิ่มเอาอีกสามร้อยนะครับนี่ผมรัวให้เลยเนี่ยเนี่ยเตารีดหลวงปู่ทวดศูนย์ห้าเนี่ยนะครับพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดก็พี่ปีศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าจัดไปอีกสามร้อย นะครับพี่จ๋าศูนย์ห้านะ จัดไปอีกสามร้อยบาท นะครับเอ่อหลวงพ่อลีนะพี่นะเป็นใบโพในพี่นะเออใบโพหลวงพ่อลี จัดอีกไหมล่ะนะครับราคาเนี้ยเออราคาเนี้ยพี่ดูง่ายเนี่ยใบโพเนี่ยพี่ยุคต้นนะ เอาอีกสามร้อย เอาไปอีกสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทโอ้โหเยอะนะวันนี้พระนี่ต้องใช้ว่าสุดๆจริงๆอ่ะนี่องค์นี้เนี่ยเนี่ยองค์นี้เนี่ยพระคงกรุเก่าเนี่ยดูเนื้อดูคราบเนี่ย เนี่ยดูเนื้อเนี่ยโอ้เนื้อพระคงเนี่ยไม่ใช่เนื้อธรรมดาพี่ธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้ว เอาไปอีกสามร้อยบาทนะครับองค์นี้เหมือนจะมีรอยลั่นๆตรงนี้เขาซ่อมเก่าซ่อมโบราณมาไหม ด้านหน้านี่มองไม่เห็นเลยไหมน่าจะเป็นรอยซ่อมโบราณมานะอันนี้กูเก่าแน่นอนสามร้อยบาทนะครับเช้าไปเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับหลวงพ่อแดงปีศูนย์สาม นะครับพี่พี่หลวงพ่อแดงนะปีศูนย์สามโอ้โหนี่ก็ดูง่ายนะครับนี่ดูดิ สามร้อยบาทนะครับเหรียญรูปไข่เล็กหลวงพ่อแดงวัดเขาได้อิฐเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าโอ้โหรอยจานยังอยู่ในคมๆเห็นไหมเนี่ยรอยจานนะ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่ออันนี้จริงๆเป็นของหลวงพ่อเงินนะนะครับนะเออหลวงพ่อเงินโอ้โหพี่ดูดิเนี่ย เนี่ยพี่เห็นไหม วัดหนองเต่าอ่ะนะครับนี่หลวงพ่อเงินนะ ของวัดหนองเต่านะพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่พี่องค์นี้ขอราคานิดนึงห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะเนี่ยดูดิทองนี่เขาปิดทองทั่วทั้งองค์พระนะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นพระชายครับพี่ของหลวงพ่อเงิน ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากนะครับนะองค์นี้ปิดทองทั่วทั้งองค์พระเลยสวยงามจริงๆพี่เอาห้าร้อย พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อทบนับหน้าฝรั่ง นะครับหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งพี่ดูกระแสโลหะได้เลยนะครับพี่พี่จ๋าดูกระแสโลหะได้เลยพี่นะครับถ้าองค์นี้บอกว่าไม่คุ้มนี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับราคานี้ด้วย เออราคาหลักร้อยนะพี่ไม่มีพี่พี่แน่นอนนะครับพี่พี่จ๋าไม่มีให้พี่พี่แน่นอนเอาไป ห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็พระองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่า นะครับพี่บางขุนพรหมกรุเก่าโอ้โหเก่าขนาดไหนพี่ดูเนื้อแล้วกัน เนี่ยพี่จ๋าเก่าขนาดไหนพี่ดูเนื้อแล้วกันนะครับสำหรับบางขุนพรหมนะ สวยเดิมธรรมชาติ ห้าร้อยบาท นะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้จะอยู่ในซองนะนะครับอ่าชุดนี้นะพี่นะจะอยู่ในซององค์นี้จะเป็นปลก นี่ตะกั่วสีแดงเนี่ยนี่ลพบุรีจ๋า เนี่ยพี่พี่จ๋าลพบุรีจ๋านะครับนี่คือพระปกนะพี่นะปกลพบุรีนะ โอ้โหปกมหาอุดเลยล่ะเอาห้าร้อยนะครับเนื้อตะกั่วสีแดงหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทราย นี่พ่อเส้งเนี่ย โหตะไบแบบนี้นะครับกลืนกินไปทั่วองค์พระ ตะไบแบบนี้กลืนกินไปทั่วองค์พระนะครับเอาไป สามร้อยบาทนะครับ พี่ไหมเขย่าใจไหม นะครับเบาๆไปพี่นะครับห้วยเขนโอ้โหจัดห้วยเขนมาดีกว่าแล้วไหนๆก็ไหนแล้วจัดห้วยเขนมาดีกว่าพี่นี่ครับนะพิมพ์พิมพ์หน้าหนู ห้วยเขนพิมพ์หน้าหนูครับพี่ เนี่ยดูเนื้อดิ ห้วยเขนเอา เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับโอ้โหพี่หลวงเงินห้วยเขนราคาเก้าร้อยนะครับตกตกใจเออตกตกใจนะครับอันนี้จะเป็นประหลัดของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับรอยจานของท่านชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่คือตัวยันของท่านนะครับไม่ได้ยัดวัดไม่ได้มั่ววัดด้วยนะครับนี่คือตัวยันของท่านนะ หลวงพ่อกวยครับพี่ พ่อกวยเอาห้าร้อยเนี่ยนะครับหลวงพ่อกวยไปห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้จะเป็นรูปแบบของทรงพลใหญ่นะครับนะแต่องค์ไม่ใหญ่มากนะครับเออเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่แต่องค์ไม่ใหญ่มากนะครับก็เนื้อสวย นะครับอ่าองค์นี้เนื้อสวยอยู่แล้วพี่นะครับกวดรอยเป็นเม็ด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 พี่นะนะครับเอาไปจัดในระบบแบบเบาๆเลยนะเอาไป สามร้อยบาทนะครับแบ่งอะพี่นะครับนี่คือราคาแบ่งปันกันแล้วก็พระเปิมเปิมนี่ความคมความสวยนี่ยกให้เขาเลยพี่นะนำดูเนื้อเดี๋ยวดูผิวพรรณดูธรรมชาติ เนี่ยครับพี่ลองดูเนื้อดูผิวพรรณดูธรรมชาตินี่คือพระเปิมนะ เปิมเอาไปห้าร้อยบาทมีนะพระเปิมนะห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกัน นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกันกะไหลทองยังอยู่เลยพี่ดูที่เนี่ยเนี่ยครับคราบทองเดิมๆนะพี่นะทองเดิมๆจากเหรียญที่ยังอยู่เลยอะ เออทองเดิมๆจากเหรียญเขานะพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมยังอยู่เลยเอาสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกัน นะครับหลวงพ่อกันแล้วก็องค์นี้องค์นี้พระสวยนะองค์นี้พระสวยอันนี้น่าจะเป็นอ่าเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับเป็นพิมพ์ของกรมหลวงไหมปิดตาหลวงปู่สุขกรมหลวงเนี่ยโอ้ดูเนื้อดิ นะครับพี่ๆลองดูเนื้อดิ สามร้อยองค์เล็กนะครับวัดพลับนี่เนื้อสวยเลยนะถ้าเนื้อสวยต้ององค์นี้นะครับตุ๊กตาเล็กวัดพลับนะครับนะถือว่าจัดจ้านที่สุดนะครับจัดจ้านในย่านนี้นะครับสวยเดิมธรรมชาติจริงๆพี่ดูหูได้ไหมหูคมเป็นแท่งๆๆเลยเอาไปห้าร้อยบาทเนี่ยวัดพลับ วัดพลับห้าร้อยองค์ใหญ่เลยพี่นะครับนะองค์นี้จะเป็นพระแผงตัดเนื้อชินเรียมเงินนะครับ โอ้พี่ถ้าไม่คุ้มนะไม่รู้พูดอะไรเลยพี่พระแผงตัดนะ เนื้อชินครับพี่กำแพงเพชรส่วนมากเจอเนื้อดินอันนี้เป็นเนื้อชินซึ่งหายาก นะครับนะเป็นเนื้อชินซึ่งหายาก นะครับไม่ใช่ของทั่วๆไปครับพี่นะครับอันนี้เจ้าของลงทุนเลี่ยมเงินเป็นพันนะครับผมจัดให้ในราคาแบบ เก้าร้อยบาทนะครับทางเราจัดให้ที่พี่นะครับในยามเช้าอ่ะอ่าในยามเช้าพี่ทางเราจัดให้นะครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาครับพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วครึ่งซีกนะครับนะรูปแบบรูปฟอร์มเป็นวัดหนังไหมน่าจะเป็นวัดหนังดูเนื้อดิ สามร้อย แล้วสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หล่อโบราณที่พี่นะหลวงพ่อเงินสามชายนะครับขี้ตาสามชายเม็ดแร่ยังฝังอยู่บนศีรษะท่านอยู่เลยพี่เม็ดแร่ดำๆนี่เห็นไหมนะครับเม็ดแร่ร่องรอยในการหล่อโบราณเนี่ยพี่นะครับยังฝังอยู่ในเนื้อพระอยู่เลยร้อยยอดเดิมนะครับพี่จ๋าร้อยยอดเดิมครับพี่นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับนี่คือสามชาย วัดบางคลานนะครับนะพระในตำนานเลยพี่นะนะครับไม่ได้เจอเจอบ่อยๆเออไม่ได้เจอเจอบ่อยๆครับพี่นะครับองค์นี้ผมดูว่าเป็นพิมพ์โบราณนะพี่นะของหลวงปู่ยิ้มนะ ส่วนตัวดูมองดูเป็นหลวงปู่ยิ้มนะดูดิเนี่ยเป็นพิมพ์สังกระจายเป็นพิมพ์แบบ เป็นพิมพ์โบราณอะนะครับเอาห้าร้อยนี่คือหลวงปู่ยิ้มนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเป็นองค์นี้พี่นะครับหลวงปานขี่ปลานะครับพี่นะปลากัดโอ้โหเนื้ออย่างสวยเลยพี่ดูเนื้อดิปลากัด ปลากัดนี่เนื้อไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับอ่าเนื้อนี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดาพี่นะด้านหลังรอยปาดเดิม เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่อันนี้จะเป็นของหลวงปู่ศรีนะครับนะหลวงปู่ศรีครับพี่นะครับสวยนะดูดิเหรียญเนี่ยอ่าเหรียญปีหนึ่งแปดพี่นะผิวยังลุ้งๆอยู่เลยพี่นะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคเอาเก้าร้อยบาทนะครับเลี่ยมเงินนะ เก้าร้อยนะครับหลวงปู่ศรีหลวงพ่อลำพี่นะว่าหลังวัดกลางนะพี่นะโอ้โหเหรียญนี้ต้องใช้ว่าเหรียญตำนานเลยพี่ นี่ครับพี่พี่จ๋าเหรียญตำนานเลยพี่ดูริงเนี่ยนี่ดูริงดูห่วงดูหน้าดูตานะครับดูร่องรอยการแขวนแขวนจนห่วงขาด เห็นไหมร่องรอยการแขวนแขวนจนห่วงขาด หลวงพ่อลำเอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะพ่อลำวัดกลางเก้าร้อยพ่อลำเก้าร้อยนี่ครับพี่นะพ่อทบฐานสูง เนี่ยครับโอ้โหน้ำทองเดิมๆเลยพี่น้ำทองแบบเจิ่งนองแบบกระจัดกระจายทั่วทั้งองค์พระเลยพี่ เนี่ยเห็นไหมดูคราบดิดูคราบการแขวนดูคราบการใช้ เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบนะฐานสูงนะครับแล้วก็โอ้โหพี่นี่สวยจริงนะครับองค์นี้จะเป็นอ่าซุ้มกอพระโหนง นะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหนงโอ้โหนี่หลังจานซะด้วย นะครับพี่หลังจานซะด้วยนะพี่นะซุ้มกอพระโหนง สวยจริงครับพี่นะซุ้มกอเอา เอาห้าร้อย ซุ้มกอพระโหนงเอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็รูปสำหรับรูปนี้จะเป็นรูปของเอ่อพ่อเที่ยงนี่นะพ่อเที่ยงด้านหลังจะเป็นเนี่ยดูดิดูการจานดิดูแค่คราร่องรอยในการจานนี่ผมก็บอกเลยว่าแน่นๆแล้วด้านหลังดูดิ เราไม่ค่อยได้เจอแล้วนะภาพแบบเนี้ยนะครับรูปภาพแบบนี้นะพี่นะนะไปได้มานี่ไม่มีอีกแล้วนะครับเออไม่มีอีกแล้วนะนะครับใครไวใครได้นะครับนะเอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ก็สวยครับพี่นะครับอ่าองค์นี้ก็สวยพี่นะสาแดงมายังจับจำเดิมเลยพี่ดูคราบเผือคราบใคร เห็นไหมตามซอกแขนพี่นะเออคราบเผือคราบใครรอยหยอดที่เป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยในการหยอดในการเทที่เป็นธรรมชาติเก้าร้อยบาท นะครับผูพระสวยพี่นะราคานี้นะ ถือว่าที่สุดแล้วนะครับเออถือว่าที่สุดแล้วพ่อแดงครับพี่ผูพ่อแดงคมกิ๊บเลยเนี่ยเนี่ย ขอบนี่เป็นแท่งเลย นะครับพี่ขอบนี่เป็นแท่งนะพ่อแดงนะดูหน้าดูตาดูความคมนะครับดูหน้าดูตาและดูความคมนะครับนะรอยเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆเก้าร้อยบาทนะครับพ่อแดงนะดูดิ คมกิ๊บ เก้าร้อยบาทนะครับ พ่อแดงเก้าร้อยรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของ เอ่อเหรียญหล่อหลวงพ่อพ่อบ่ายเหรอ โอ้โหดูดิ ให้ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่พี่จ๋าเออพี่ลองดูเนื้อเนี่ยนะครับอรุณเทพบุตรนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อบ่ายปะ นะครับพ่อบ่ายวัดช่องลมไหมเดี๋ยวผมเข้าดูให้เลย นี่เดี๋ยวผมเข้าดูให้เลยพี่นะครับพ่อบ่ายวัดช่องลมไหม พระสวยพระฟอร์มธรรมชาติอะพี่นะครับมันไม่ใช่พระแบบ เขาเรียกอะไรไม่ใช่พระแบบทั่วๆไปอะพี่นะครับนะดูเนี่ยหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมสองสี่หกศูนย์เนี่ย พระสวยนะดูดิ นี่พ่อบ่ายเนี่ยอ่านดูได้เลยเนี่ยพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับอรุณเทพบุตรสองสี่หกศูนย์นะ นะครับพี่พี่จ๋าเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรสองสี่หกศูนย์นะครับหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะ นะครับพี่พี่พ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับผม สวยเดิมโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ เอาไปหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพ่อบ่าย ไม่มีอีกแล้วนะเฮ้ดูหน้านี่ดูใบนงใบหน้าเนี่ยชัดเจนพี่พระไม่ได้ถอดนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ